ตราบใดมีขยะอยู่ในครัวก็บ่ต้องกลัวว่าจะบ่มีปุ๋ยใส่พืช เพราะว่าเฮาสิพาพี่น้องมาเฮ็ดจุลินทรีย์น้ำหมักจากเศษขยะในครัว เป็นต้นว่าเศษเปลือกกล้วย เปลือกไข่ เศษพืชผักผลไม้ที่เฮาต้องทิ้งอยู่ในครัว ปล่อยให้มันเป็นมลภาวะ เป็นภาระของเทศบาลเฮ็ดหยังพี่น้อง อย่าปล่อยให้มันเน่าทิ้ง ดังนั้นน้ำซาวข้าวเก็บไว้ แล้วก็หัวเชื้อจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวเฮ็ดแล้วไป ถ้าเฮ็ดแล้วเฮาสิพาพี่น้องมาเฮ็ด ณ บัดนี้
มาเบิ่งอันดับแรก วัสดุอุปกรณ์ตอนแรกก็คือถัง ต้องมีถัง มีฝาปิดพร้อมเด้อพี่น้อง ถังที่เห็นอยู่ตอนนี้เป็นถังสีขนาด 20 ลิตร ใส่เศษอาหารลงไป แบ่งเป็นสามส่วนเด้อพี่น้อง ใส่ถังลงไปให้เศษอาหารอยู่ในหนึ่งของสามส่วน หนึ่งส่วน สองส่วน สามส่วน ให้ใส่เศษอาหารอย่าเกินนี้ ใส่น้อยกว่านี้ก็ได้อยู่ บ่เป็นหยัง ที่สำคัญต้องมีฝาปิด
ตามมาติดๆ นั่นคือหัวเชื้อจุลินทรีย์น้ำซาวข้าว หรือหัวเชื้อโปรไบโอติกที่จะผลิตกรดแลคติก จากการที่เฮาใส่นมเปรี้ยวมาใส่ในการขยายจุลินทรีย์ โตนี้เฮาสิใส่ 1 ลิตร พี่น้องอาจสิสังเกตว่า เอ๊ะ มันคือเป็นสองสี สีขาวๆ คือสาโทนี่ มันบ่แม่นสาโท มันเป็นจากที่เฮาใส่น้ำตาล สีคือโค้กนี่เป็นสีที่เฮาใส่กากน้ำตาล พี่น้องสิใส่กากน้ำตาลหรือน้ำตาลหยังก็ได้ ถ้าใส่เฮาก็แบ่งเป็นขวดละครึ่งลิตร แบบนี้เฮาใส่สองขวดนะครับ ก่อนสิเบิ่งขั้นตอนต่อไป ขอใช้เวลาทำมาหากินจักหน่อยเด้อพี่น้อง หน้าจั่งเฮานี่เหรอสิใส่สารเคมีฉีดหว่านฉีดยาบักพริกบักเขือใบหยิกใบงอ หนอนเจาะหน่วยบักเขือพวกนี้ เฮาสิฉีดยาเฮ็ดหยังพี่น้อง ตราบใดที่เฮามีกัปตันบีทีตัวนี้ ผสมน้ำ 20 ลิตร ฉีดตอนแลงๆ สองช้อนแกงแค่นั้น รับรองหนอนเพลี้ยไม่เหลือแท้ๆ ครับ ลืมบอกว่าสิแนบลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปหรือในคอมเมนต์นี่เด้อพี่น้อง กดเอาโลด ราคาโปรโมชั่นแล้วแต่ช่วง ดังนั้นพี่น้องกดไปเพิ่นส่งฮอดหน้าบ้าน
อันดับต่อไปคืออาหารของจุลินทรีย์ นั่นคือน้ำตาลหรือว่ากากน้ำตาลก็ได้ เอาที่เฮาสะดวกเด้อพี่น้อง พี่น้องสิใส่กากน้ำตาลหรือว่าน้ำตาลทรายก็ได้ ใส่อย่างใดอย่างหนึ่งที่เฮาสะดวก กรณีนี้เฮาใส่ครึ่งลิตรหรือว่าครึ่งกิโลก็พอแล้วครับ
อันดับต่อไปคือน้ำซาวข้าวที่เฮาใส่อยู่ในครัว อย่าเพิ่งเททิ้ง เก็บใส่ถังไว้เด้อพี่น้อง ใส่เท่าใดก็ยังบ่ทันฮู้ ใส่แค่เต็มถังนี่ก็พอแล้วครับ หลังจากเติมส่วนต่างๆ ลงไปแล้ว เฮาก็ใส่พระเอกลงไปเสร็จแล้วพี่น้อง นี่ก็คือน้ำเชื้อหัวเชื้อโปรไบโอติกที่เฮาผลิตจากนมเปรี้ยว ดังนั้นพี่น้องเฮ็ดตามคลิปที่เฮาไว้ พี่น้องสิมีหัวเชื้อใส่ไปบ่น้อยเลยเด้อพี่น้อง ดังนั้นเฮาใส่ในนี่ลงไป 1 ลิตรนะครับ หลังจากใส่วัตถุดิบอุปกรณ์ที่เฮาเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว ก็ใส่น้ำก็ประมาณนี้ อย่าใส่ซะจนล้นถังเด้อพี่น้อง ให้มีพื้นที่ ให้มันมีอากาศในถังนำ แล้วก็ปิดฝาให้